เปิด หก คู่รักดาราที่คนลุ้นอยากเห็นงานวิวาห์มากๆ เป็นคู่ที่เหมาะสมและคบหาดูใจกันมานาน จะผ่านไปกี่ปีคนข้างๆ ก็ยังเป็นคนเดิม แถมยังมีโมเมนต์หวานๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ฟินจิกหมอนอยู่บ่อยครั้ง จนอดลุ้นไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะ จะถึงคิวประกาศข่าวดีกันสักที จะมีใครกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับอันดับที่ หก เบลล่าเวีย รักข้ามช่องของพระเอกมาดเข้ม และนางเอกเจ้าแม่เรตติ้ง ทำเอาแฟนคลับแท็กทีมกันเชียร์สุดฤทธิ์ เพราะว่าทั้งคู่มีเคมีตรงกันครับ ชื่นชอบป่าเขา เป็นสายลุย จึงได้เห็นทริปกระชับรักที่ออกมาให้ฟินอยู่บ่อยครั้ง ไม่ได้หวานแบบเงียบๆ แต่ว่าชัดเจนมากเวอร์ ผลัดกันกดหัวใจใน ไอ จี พร้อมกับคอมเมนต์แซวกันเองตลอดตลอดครับ และทางบ้านไฟเขียวเปิดทางสะดวกแบบนี้คงไม่เกินปีหน้าแล้วล่ะมั้งครับอันดับที่ ห้า จ๊ะแจ๊คคู่รักอารมณ์ดี แม้ว่าอายุจะห่างกันหลายปีครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อความรัก เพราะว่าได้ใช้ระยะเวลาพิสูจน์ตัวเอง จนชนะใจครอบครัวของทั้งสองฝ่ายไปเป็นที่เรียบร้อย และเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาครับ ทั้งสองก็ได้โพสต์ภาพสวมชุดแต่งงาน ทำเอา ไอ จี แทบแตกครับ แฟนคลับแห่กันคอมเมนต์ไม่ยั้ง ออร่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจับซะเหลือเกิน คาดว่าคงจะใกล้ได้ลั่นระฆังวิวาห์เต็มที่แล้วล่ะครับ อันดับที่ สี่ คิมหมากจากพระเอกในจอสู่คู่รักในชีวิตจริง เหมาะสมกันสุดๆ และยังคบหาดูใจกันมานาน ถึงขั้นลงขันร่วมทุนซื้อที่ดิน สร้างเป็นบ้านพักตากอากาศด้วยกัน แม้ว่าจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เรือนหอนะจ๊ะ แต่ดูจากกราฟความรักที่พุ่งสูงไม่มีแผ่วซะเหลือเกินเนี่ยนะฮะ เชื่อว่าคงอีกไม่นานเกินรอ ทั้งคู่จะต้องมีข่าวดีออกมาให้แฟนคลับได้เฮลั่นกันแน่นอน อันดับที่ สาม ญาญ่า ณเดชน์คู่รัก เอ็น วาย ตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันอย่างชัดเจน ก็หวานแบบไม่มีกั๊กครับ ขยันโชว์ภาพสวีทออกมาให้สาวกได้ฟินตาม ทำเอาคนรอบข้างละลายไปไม่เป็นเลยครับ เขินแทนญาญ่าน่าดู ที่สำคัญ สองครอบครัวยังสนิทชิดเชื้อเข้ากันได้ดีเป็นอย่างยิ่ง จึงลุ้นหนักนะครับว่าเมื่อไหร่ทั้งสองจะประกาศข่าวดี จูงมือกันสละโสดกันสักทีครับอันดับที่ สอง อั้ม ไฮโซพก คู่รัก super lover ที่ใครๆต่างจับตามอง แม้ว่าจะมีฉากพ่อแง่แม่งอนอยู่บ้างในช่วงแรก แต่พอจูนกันลงตัวก็หวานหยดไม่มีวันหยุดครับ โพสต์ภาพสุดโรแมนติกลง ไอ จี กันแบบรัวๆ และจูงมือกันออกทริปเติมน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายกันบ่อยมาก แถมไฮโซพกยังเป็นทุกอย่างให้ซุปตาเบอร์หนึ่งอย่างอ้ำ ทั้งช่างภาพ ช่างซ่อมก๊อกน้ำที่บ้าน บอดี้การ์ดส่วนตัว ถ้าจะน่ารักขนาดนี้แต่งงานกันให้ เอฟ ซี สมหวังสักทีเถอะครับอันดับที่ หนึ่ง แอน เอ นับว่าเป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมายาวนานครับ อาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ก็เป็นความรักที่เสมอต้นเสมอปลาย คอยดูแลเคียงข้างกันมาโดยตลอด เหมาะสมที่จะลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวเต็มที่แล้ว ทำเอาแฟนคลับลุ้นข่าวดีครับ ว่าเมื่อไหร่จะมีบิ๊กเวดดิ้งของเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ออกมาให้ได้อมยิ้มกันบ้างครับ